แม่ครับ วันนี้วันเกิดแม่ผมซื้อไก่ย่างมาให้นะ
แหมไอ้อ่าม เดี๋ยวนี้แกกล้าซ่อนเงินฉันเหรอ
เปล่านะ มันเป็นเศษเงินในกระปุกออมสินต่างหาก วันนี้วันเกิดแม่ ก็อยากให้แม่ได้กินอาหารดีๆบ้าง
หรอ ที่วันเกิดแม่ฉันไม่เห็นแกจะซื้อให้บ้างเลย แกจะลงอยู่แล้วจะจัดงานวันเกิดทำไม นี่
นี่จะทำอะไรอ่ะ เอาขึ้นมานะ
อยากจัดงานวันเกิดนะใช่ไหมนี่ไป กินให้อร่อยนะ อยากจัดงานวันเกิดนะนี่ ยื่นอยู่ทำไมไปทำงานสิ
โอ้ย พอดพี่ต่อโทรมา ทำยังไงดีเนี่ย
มานี่ ฮัลโหลค่ะพี่ต่อ
ตอนนี้พอดีพี่อยู่ร้านค้าใกล้บ้านเราอ่ะ น้องจะเอาอะไรไหมเดี๋ยวพี่ซื้อเข้าไปให้
อ๋อไม่เอาค่ะของกินของใช้หนูซื้อไว้หมดแล้วค่ะ
โอเคค่ะ ต้องขอขอบคุณน้องสะใภ้มากเลยนะ ที่ช่วยดูแลแม่แทนพี่
แน่นอนอยู่แล้วสิคะแค่พี่ต่อส่งเงินให้หนูทุกเดือน จริงๆถ้าพี่ต่อไม่ว่างต้องกลับบ้านก็ได้นะคะ งั้นหนูขอไปเตรียมอาหารก่อนนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
พี่ชายแกกำลังจะกลับมา
จะทำยังไงดีเนี่ย ถ้าพี่ต่อรู้ว่าเราดูแลแม่ไม่ดีอ่ะ พี่เขาคงไม่ส่งเงินมาให้เราใช้แน่เลย
เฮ้ยแกไม่มีสมองหรือไง เดี๋ยวฉันจัดการเอง มานี่ อีแก เดี๋ยวพี่ต่อจะกลับมา รู้ใช่ไหมว่าควรทำตัวไงอะ ทำไมไม่ตอบกูฮะ ทำไมไม่ตอบ ไอ้อามไปรับพี่มึงดิเผื่อช่วยถือของ
ได้
มานี่ ลุกมา เร็วเร็ว
อ้าว พี่ต่อกลับมาแล้วเหรอครับ
นี่แอม เอ็งเป็นอะไรเนี่ย เหม่ออะไรนักหนา แล้วแม่กับพ่อล่ะ
แม่อยู่ในบ้านอยู่ครับแล้วก็พอดกำลังเตรียมอาหารให้แม่อยู่
แม่ครับผมกลับมาแล้ว
พี่ต่อกลับมาเหนื่อยๆนั่งก่อนนะคะ วันนี้ หนูเตรียมอาหารให้แม่เต็มโต๊ะเลยค่ะ
พี่ขอบใจน้องมากเลยนะ
พูดอะไรของพี่เนี่ยเราเป็นครอบครัวเดียวกันสะใภ้อย่างหนูก็ต้องดูแลแม่สิคะ ใช่ไหมคะแม่
แม่ครับทานได้เยอะนะครับ
แม่ครับวันนี้วันเกิดแม่นะ นานๆทีเราจะได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากัน แม่กินเยอะๆสิครับ
นี่แม่ครับ แม่ต้องกินให้เยอะนะครับ
พี่ต่อรีบกินเถอะค่ะแม่คงดีใจมากที่พี่กลับมา จนกินข้าวไม่ลงแล้วมั้งคะ
น้องอาม บ้านพักคนชราที่พี่หาเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าพร้อมก็จ่ายเงินเข้าอยู่ได้เลยจ้ะ
นี่อาม บ้านพักคนชรางั้นเหรอ หมายความว่าไง
คือ
อ๋อคืออย่างนี้ค่ะพี่ต่อขวัญเป็นเจ้าหน้าที่บ้านพักคนชรานะคะน่ารำคาญจริงๆมาทุกวี่ทุกวันหนูกับพี่อาร์มชินแล้วนะพี่
ใช่พี่อย่าไปสนใจเลยกินข้าวต่อเถอะ
อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง เออพวกเองกินข้าวกันไปก่อนนะ พี่ขอไปเอาของขวัญให้แม่ที่รถแป๊บ
ครับ พอด ผมว่าพี่ต่อคงสงสัยแล้วล่ะ เราจะทำยังไงดี
จะร้อนตัวอะไรนักหนาเนี่ย แกนี่อีกคนทำหน้าอะไรแบบนี้ วันนี้อ่ะให้กินข้าวร่วมโต๊ะก็บุญของแกละ
เบาๆหน่อยสิ พี่ต่อไม่ได้กินหรอก
ไอ้อาม นี่เหรอเป็นสิ่งที่เองตอบแทนแม่ ไหนเองบอกดูแลแม่เป็นอย่างดีไง
คือ ไหนพี่บอกว่าพี่ไปเอาของขวัญให้แม่ในรถไง
ท่านเป็นแม่ของเรานะ ทำไมเองอกตัญญูแบบนี้ ไอ้ลูกเนรคุณ
พี่ต่อ
แกหุบปากไปเลยนะ นี่คงเป็นเค้กวันเกิดที่พวกแกสองคนซื้อมาให้แม่กินใช่ไหม
พอแล้วลูกต่อ
พวกแกสองคนอะยังมีความเป็นคนอยู่ไหม ที่พวกแกสองคนมีเสื้อผ้าดีใส่ มีเงินมีทองใช้ ก็เพราะเป็นเงินที่พี่ส่งมาให้แม่ใช้ใช่ไหม ได้ ถ้าอาหารที่แม่ไม่มีสิทธิ์กินอะ พวกแกสองคนก็ไม่มีสิทธิ์กินเหมือนกัน แม่ครับ ผมขอโทษนะครับ ต่อไปผมจะดูแลแม่เอง
ลูกต่อ
แม่ครับ แม่ไปอยู่กับผมนะครับ
เดี๋ยวก่อน พี่ต่อมีสิทธิ์อะไรจะรับแม่อยู่ด้วย
ถ้าพี่ไม่รับแม่ไปอยู่ด้วย จะให้ทนลำบากกับพวกแกสองคนเหรอ
ได้ ถ้าพี่จะรับแม่ไปอยู่ด้วยก็ได้ ได้ข่าวว่ารวยเป็นเจ้าของบริษัทนี่งั้นก็จ่ายค่าขาดรายได้ที่หนูไม่ได้ทำงานตลอด5 ปีมาสิ ว้ยแกใส่หัวไปเถอะ
นี่แกมันนางงูเห่า ร้ายกาจจริงๆนะ ไม่รู้ไอ้อามอะโง่เอาแกมาทำเมียได้ไง ไม่ต้องมาเล่นละครตบตาหรอก อยากได้เท่าไหร่ก็ว่ามา
พอด แม่ยังมีของสิ่งหนึ่ง แกยังไม่เคยเห็น แม่อยากให้แกดู รอแม่แป๊บหนึ่งนะ
อามหรือว่าบ้านแกจะมีสมบัติวะหรือว่าแม่จะแบ่งให้เราสองคนฮะ
ผมไม่รู้
อาม นี่เป็นเอกสารที่แม่อยากให้เองดู
ไหนดูหน่อย ใช่เอกสารวินัยกรรมหรือเปล่า
เอกสารรับบุตรบุญธรรม แม่ มันไม่จริงใช่ไหมแม่ ไม่ตอบผมสิว่าเรื่องนี้มันไม่จริงอะตอบผมสิแม่
แม่กลัวชาวบ้านเขาจะนินทาเองน่ะ แม่ก็เลย
ไม่จริง ไม่จริง ไม่จริง
ถ้าไม่ใช่เพราะพวกแกสองคนอะ ป่านนี้แม่ก็อยู่กับพี่ไปนานแล้ว ไม่มาลำบากอยู่กับพวกเองหรอก
แม่ แม่ผมผิดไปแล้วแม่ แม่ให้อภัยผมนะ ผมขอโทษจริงๆ
ลูกอาม ถ้าเองกลับตัวกลับใจ สำนึกผิดได้อะ แม่ก็ให้อภัยเองอยู่แล้วลูก แต่
แม่ครับ ผมว่าเรากลับกันนะครับ แม่อยู่บ้านหลังนี้ อยู่ไปก็ช้ำใจ อาทิตย์หน้า ผมจะขายแล้วนะครับ
แม่ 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 แม่ผมขอโทษแม่ผมผิดไปแล้วแม่ แม่
เฮ้ยไอ้อามแผนฉันกำลังจะสำเร็จอยู่แล้วเชียวมันเพราะแกคนเดียวไอ้ลูกเก็บมาเลี้ยงมันนี่เรื่องโง่ แกจะทำอะไร
มึงพูดอะไรนะ
อย่าเข้ามานะ
เป็นพ่อมึงเลยที่ทำไมกูเป็นแบบเนี้ย เป็นพ่อมึงนะฮะ ที่ทำให้กูไม่เหลืออะไรเลยฮะ พ่อมึงนะฮะที่ทำให้กูไม่เหลืออะไร
แกจะทำอะไรอ่ะ อย่าเข้ามานะ
อะไรของมึงแอล
ต่อเลย
นี่ผมเป็นเค้กวันเกิด ที่พวกแกมาให้แม่กินใช่ไหม มึงหัวเราะทำไม นี่ผมเป็นเค้กวันเกิด ที่เองเอามาให้แม่กินสินะ